สามีทักค่ะ ทักค่ะ ว่าทำไมหน้าเธอเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ ที่ตอนที่เลวร้ายจริงๆก็เหมือนกับไล่เราออกจากบ้านไปเลยค่ะ เคยว่าเราแบบเจ็บสุดว่าแบบยกรองเท้าขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่รู้จักดูหน้าตัวเองว่าเหมือนอะไร ยกรองเท้าที่เขาใส่ขึ้นมา ขอขอโทษนะ หน้ามึงจะกระ ยกยกรองเท้าขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ต้องดูแลลูกเนาะ เราก็ต้องเลยต้องสู้ สู้ว่าอดทนนะคะ รู้สึกแบบ รู้สึกน้อยใจเสียใจนะ แต่ว่าเฮ้ยเรา จะทำยังไงดีเพื่อจะแบบให้มันดูดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ โอ้เปลี่ยนไป ทุกส่วนเลยค่ะ บนใบหน้าค่ะ ว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก ตา หางคิ้ว แก้ม คอ เปลี่ยนไปเยอะค่ะ แล้วคนรอบข้างก็รู้สึกว่าจะจะถามเราอยู่ตลอดว่าไปทำอะไรมา ทำไมดูดีขึ้น สวยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกปลื้มค่ะ
อืม จากสามีไม่สนใจแล้วเนี่ยจะกลับมาสนใจใยดีเรามากกว่าเดิมเนี่ย อันนี้เกินคุ้ม
ค่ะเกินคุ้ม
คุ้มที่สุดแล้วล่ะคุณพี่
ค่ะ ใช่
เนาะ
ค่ะ พอพอพี่ทำ Face Off ไปแล้วนะคะ ตอนนี้หน้าตาพี่ก็สดใสขึ้น หน้าก็จะดูเด็กลงเยอะค่ะ พอพอเขาจะไปงานสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นอะไร เขาก็จะชวนพี่ไปตลอดนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะปลื้มแต่ไม่ไม่ได้บอกตรงๆอะค่ะ
อืม
ไม่กล้าบอกตรงๆอะค่ะ เหมือนกับว่าเขาภูมิใจ ในตัวเราว่าเออเราสวยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะ ว่าการทำศัลยกรรม ดึงหน้า <laughs> ย้อนวัยของเราเนี่ย
<laughs> ค่ะ
มันจะทำให้ครอบครัวเรามีความสุขกันทั่วหน้า ดอกเตอร์ happy จังเลยอ่ะ
ค่ะ <chuckles>